ชั้นที่สองขึ้นไปแล้วขนหัวลุก
ไม่คือวาจั่งซั้นแม่แม่นซั้นแหล้ว
ขนหัวลุก ขนหัวลุกขนหัว
แม่เว้าก็เลยสิลุกนำเดะบัดนี้
ขนหัวลุกนำตีนนำมือหัวขึ้นไปแล้วมันบ่แม่นเฮียนมันเป็นคฤหาสน์พวงละแสนสองแสนพวงละหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นมีหมด
อืม
ข่อยก็สะออนว่าโอ้ยว่าซั่นดอกเกิดมาเฒ่าปานนี้ก็ยังบ่เห็นบ่เคยพ้อมีผู้นี้ผู้เดียวบ่จะมาฮอดเขาเจ้าก็เอามาให้เฮาก็เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอานี่มีผู้เดียว
แบบนี้ว่าติ
สะออนยากันเลยโอ้ยดีใจนำอีหล่ามันเป็นบุญวาสนาเขาถือว่าบุญวาสนาเพิ่นส่งลงมาเกิดลงมาให้เฮ็ดแนวนี้แล้วก็ให้มาเก็บเอาเงินเอาหยังมาเก็บเอาอย่างมันมามันคักก็ดอกเห็ด
แม่อีเตอร์หนึ่งหมื่นคะแนนขอบคุณแม่อีเตอร์ค่ะ ขอให้แม่อีเตอร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ
อันนี้ของย่าจ๋าเป็นสามพัน
ขอบคุณค่ะ
ลองให้เราไป
ดึงน่องล่มเลยครับเมื่อกี้ครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลานน้อยหญิงทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพอกันคือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ก็เป็นวันเดินทางนะฮะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่สามเมษายนหกแปดนี่แหละพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงยีหลาน้อยก็พุ่นละพี่น้องชลบุรีมื้อนี้เนาะก็เล่นอยู่ที่ตลาดวิ่งสู้ฟัดนะครับอมตะนครนั่นแหละพี่น้องตำบลบ้านเก่าเนาะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีพี่น้องเอ้ยไปให้กำลังอกกำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเมื่อคืนนี้ล่ะก็ไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะจนว่านอนหลับป่าเพิ่นร้องเพลงมาสั่นจักเพลงหยังแน่พี่น้องก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็โอนเงินมาให้อีหล่าเออก็ให้ร้องเพลงนั่นเพลงนี้สู่ฟังก็ม่วนอยู่ตัวละพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องคนมีบุญวาสนานั่งอยู่เฮียนก็ได้เงินพี่น้องเอ้ยคันไทเฮานี่ร้องแปรตายบ่ได้จักบาทอีหล่าบ่ทันได้ร้องเพลงจ้อยพี่น้องเงินมาแล้ว <laughs> เอามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเชิญครับ
สวัสดีแม่อีเตอร์นะคะ แม่อีเตอร์หนึ่งหมื่นคะแนนขอบคุณแม่อีเตอร์ค่ะ ขอให้แม่อีเตอร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อมาหาอันเบิ่งหลายๆยามใดให้รางวัลหลานตลอด <laughs> พ่อบ่มีอันนั้นคนโจทย์ให้ล่ะ
มีพ่อหักลำพูนเพิ่นจดอยู่
ของ
เดี๋ยวพ่อจดให้
ของไผ
อันนี้ของย่าจ๋าเป็นสามพัน
ขอบคุณค่ะ
ลองให้เราไป
เดี๋ยวต่ออีกเพลงนี้ล่ะต่อจากเพลงนี้ล่ะ
จ้า
วอนมนต์หวังเส้นทางสองสี่คอยทางอายอยู่นางรอ
นี่แหละพี่น้องคนมีบุญนั่งอยู่บ้านซื่อๆก็ได้เงินก็ยังว่าพี่น้องฟังเสียงอีหลาดีๆเด้อครับเด้อเป็นเสียงแหบๆฟาดๆกว้างๆนะฮะนี่แหละเขาเอิ้นว่าเสียงทองพี่น้องออกเป็นเสียงทองคล้ายๆเสียงสายันสัญญาจังซี่แหมสิแหบก็บ่แหบนะฮะบ่แม่นแหลมปิดเด้ผู้ลางคนนี่แหลมปิดนะฮะแต่อีหลานี่มีเสียงสาดเสียง ฝาดๆเสียงเสน่ห์นะฮะการเอื้อนของอีหล่าก็บ่คือหมู่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของนะครับสุดยอดนะครับหายากเสียงแบบนี้หายากอีหลีพี่น้องนี่ล่ะเสียงมีมนต์ขลังเสียงมหาเสน่ห์สามารถดึงดูดมวลชนได้พี่น้องเอ้ย ต่อมานี่สิพาพี่น้องย้อนไปฟังคำเว้าของคุณย่าครั้งแรกที่เล่าขึ้นบ้านอีหล่าเดินขึ้นบ้านอีหล่าขึ้นสั้นแรกก็บ่เป็นหยังแล้วว่าขึ้นสั้นสองพี่น้องขนคิงแล้วลุกขนหัวก็ลุกว่าซั่นแล้วว่าเฮ้ยว่าซั่นแล้วว่านี่แหละครับบ้านอีหล่าบ่ธรรมดาเด้พี่น้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาบ่ว่าสิเป็นเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นเนาะแล้วก็สิ่งลี้ลับที่เฮามองบ่เห็นรักษาในครอบครัวอีหล่าตนโตอีหล่านี่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีหลีพี่น้องบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับคุณย่าสุภาพเราว่าเราเฒ่าปานนี้ล่ะเกิดมาเพิ่งเคยเจอว่าซั่นได้เงินซุมื้อเด้ให้มีแต่คนอยากให้เงินนะครับว่านเก็บเห็ดว่าซั่นแล้วว่าบ่เคยพบเคยพ้อจักเที่ยว่าซั่นมันเป็นบุญวาสนาตัวยายเนาะแม่นบ่พี่น้องหนึ่งเดียวในโลกเนาะอีหล่านี่ล่ะบ่มีไผคือแล้วก็บ่คือผู้ใดพี่น้องมาฟังคุณย่าสุภาพเราสิเว้าจังใดเชิญครับ
ขึ้นไปแล้วมันชั้นที่แรกไม่เป็นไรชั้นที่สองขึ้นไปแล้วขนหัวลุก
ไปคือวาจั่งซั้นแม่แม่จั่งซั้นแหล้ว
ขนหัวลุก ขนหัวลุกขนหัว
แม่เว้าก็เลยสิลุกนำเดะบัดนี้
ขนหัวลุกน้ำตีนน้ำมือหัว หัวลุกสู่อีหลีเลยบ่แม่นเว้าพื้นบ่แม่นเว้าบ่แม่นเว้าอุปโลกเด้
อืม มันว่าโพดเออ
บ่แม่นอุปโลกเด้บัดนี้ขึ้นไปก็เลยไปเบิ่งว่าหม่องหันเขากำลัง built-in เขากำลังอ่านู่นนี่นั่นบัดนี้ก็มันก็เป็นเฮียนหลังใหญ่ขึ้นไปแล้วมันบ่แม่นเฮียนมันเป็นคฤหาสน์ คฤหาสน์ธรรมดาแม่หน่อยความแม่หน่อยเราเว้าเนาะเราว่าอ่าราคานี่ประมาณสอง สองล้านแปด เนาะที่แรกๆแรกๆสองล้านแปดเอาไปเอามาเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นสองล้านแปดดอกมันสิเป็นสามล้านสี่ล้านห้าล้านก็ว่าไปเพราะว่าจักหน่อย built-in อีหยังอีหยังเรียบร้อยแล้วกันเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ก็สิมีแต่เกรด A เด้บ่แม่นว่าที่เกรดร้อยสองร้อยสิเอามาเข้าบ้านเด้ ระดับนั้นเขาต้องเกรด A อยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ต้องสั่งของเข้าบ้านสิเบิดบ่แม่นน้อยล้าน ตีไปซะห้าล้านหกล้านก็ว่าไปเจ็ดล้านแปดล้านก็ว่าไปแล้วแต่เขาสิสั่ง เอฟ ซีก็มาผู้นั้นเจ้านั้นก็ว่าเอามาแต่ทางอุดรทางกรุงเทพเจ้านั้นก็ว่ามาตั้งเชียงใหม่หลอกสุรินทร์หลายหม่องพวงละแสนสองแสนพวงละหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นมีหมด
อืม
ข่อยก็สะออนว่าโอ้ยมาสนอกเกิดมาเฒ่าปานนี้ก็ยังบ่เห็นบ่เคยพ้อ
แม่บ่เคยเห็นจั่งซี้แม่นบ่
บ่เคยพ้อเคยเห็นอยู่อันอันที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นพวงให้นักร้องนักหยังนั่นแต่ว่าเฮาบ่เคยเห็นที่ว่ามีผู้นี้ผู้เดียวบ่จะมาฮอดเขาเจ้าก็เอามาให้เฮาก็เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอานี่มีผู้เดียว
แบบนี้ว่าติ
สะอ่อนยากันเลยโอ้ยดีใจน้ำอีหลามันเป็นบุญวาสนาเขา ถือว่าบุญวาสนาเพิ่นส่งลงมาเกิดลงมาให้เฮ็ดแนวนี้แล้วก็ให้มาเก็บเอาเงินเอาหยัง มาเก็บเอายังมันมามันคักก็ดอกเฮ็ด
ว้าย
โคตรอีหลีนี่ตั้งแต่พวกมาให้บ่มีมาไปเอาไปหาเอามาฮอดนี่อุ้งอิงอยู่ซ้ายเพิ่นว่า
อืม
บ่จะมาฮอดนี่มาก่อนมาส่งเอาเงินมาให้เอาเขาเอาของเอาเงินเอาทองมาให้ทุกอันทุกแนวโอ้ยโอ้ยโอ้ยข่อยก็สะอ่อนหลายว่าซั่นเนาะมากับเทวดาน้อยผู้แม่ก็เป็นผู้นับเงินเป็นผู้ดูแล
อืม
ดูแลเงินดูแลทุกอย่างเนาะเบิ่งหม่องอยู่หม่องเศร้าแล้วโอ้ยมันบ่แม่นเฮียนมันเป็นคฤหาสน์บุญวาสนาเขาเจ้ามีเขาเจ้าเฮ็ดบ้านแล้วบัดนี้ก็รถก็ได้แล้วบ้านก็ได้แล้วเขาจะสิไปเฮ็ดหยังบัดต่อไปเงินร้อยล้านเก็บข้าวเดียวเดี๋ยวนี้สิบล้านยี่สิบล้านแล้วเดี๋ยวนี้
ล่ะแม่ อืม แม่น
หาสิบปีก็บ่ทอหาคืนหนึ่งเขา
รุ่นหนึ่งของซ้ำยาแหลมอยู่นี่เจ็ดปีแปดปีเอา
อืม เออ
<laughs> จนมาข้างสันจักหน่อยนี่
จนหมดสภาพแล้ว
โอ้ยอ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนหลายอีพ่ออีแม่เอ้ยเกิดมาข้อยก็บ่เคยพ้อคือกันนี่ล่ะข้อยก็ว่าแต่เห็นนี่บุญวาสนาวาสนามีแต่แม่น
อีหยังดึงจ้องกันเนาะ
เฮ็ดไปสร้างไปนั่นล่ะทีมงานเขาก็เฮาก็ค่อยได้ค่อยดีไปเก็บห้าเก็บสิบไป
เออก็เก็บห้าเก็บสิบแล้วเนี่ย
อืมนั่นล่ะ
คุณย่าว่าเทวดาส่งมาเกิดว่าซั่นพี่น้องแม่นอีหลีเนาะนี่ล่ะเจ้านางน้อยเมืองขุขันธ์พี่น้องเอ้ยเรามีบุญวาสนาอีหลีน้องหญิงนี่บ่ว่าสิไปทำการแสดงหม่องใดก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้องและเป็นคนที่มาเปลี่ยนแปลงระบบของหมอลำพี่น้องสิ่งใดที่เฮาบ่เคยเห็นเฮาก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะอย่างเช่นออกมา check sound จั่งซี้เนาะมาเก็บเห็ดหน้าเวทีจั่งซี้เฮาบ่เคยเห็นเด้นักร้องว่าดังๆก็บ่เป็นจั่งซี้แล้วก็จอดรถปุ๊บมาแล้วพี่น้องเต็มหลังรถแล้วมาถ่ายรูปมาเอารางวัลให้สิเป็นจั่งซี้อยู่ประจำพี่น้องแนวเฮาบ่เคยเห็นเฮาก็ได้เห็นก็ยังว่าคนหุ่มซาบลาบบ่ว่าสิไปแห่งหนตำบลใดเนาะพี่น้องเนาะนี่มื้อแลงนี่ไปทางชลบุรีแฮ่งสิคักเลยพี่น้องทางไทยนี่หุ่มซาบลาบนี่มื้อแลงนี่ถ้าเบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะคนมีบุญวาสนาหลายเทวดาส่งมาให้พ่อโจเนาะพ่อลูกคู่บุญเพิ่นเคยสร้างบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนพุ่นล่ะพี่น้องจังได้มาพบมาพ้อกันจังได้มาเป็นพ่อลูกกันทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่แม่นเรื่องบังเอิญดอกพี่น้องมันเป็นพรหมลิขิตมาจากสวรรค์ส่งลงมาสั่งลงมาให้อีหลาเป็นแนวนี้บ่ต้องเป็นเจ้าเป็นนายดอกเป็นนักร้องนี่ล่ะอือเป็นหยังก็ดีเบิดพี่น้องขอให้มีการมีงานทำเนาะทุกผู้ทุกคนตั้งใจทำการทำงานแค่นั้นล่ะรักในงานที่ทำแค่นั้นก็ประสบผลสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกอย่างทุกแนวนะครับในโลกใบนี้ต่อจากนี้ไปสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้เกือบอีหลาตกเวทีพี่น้องเอ้ยน้ำคูบเอาว่าซั่นพอหยุดก็แล่นมามาดึงเอาลูกมาปัดมือเขาเจ้าออกเนาะเกือบไปแล้วพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าสะอ่อนไหลช่วงใหม่ๆอีหลามาอยู่ได้เดือนกว่าเด้พี่น้องร้องแสงตะเวนจ้าเท่าละพี่น้องเอ้ยแฟนคลับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นฮักเพิ่นมักหลายนะดึงเอาว่าซั่นจักว่าเอาติ๊บให้จักว่าดึงแขนจักว่าโอ้ยญาติกันดึงเนาะญาติกันจับมือล่ะบัดนี้ก็แย่กันก็ผลักกันแม่นบ่คนทางล่างผลักกันก็มันก็เซไปนำกันนั่นตัวบัดนี้ก็จับมือน้องอยู่จั่งซี้ก็เซไปนำกันก็เลยกลายเป็นดึงไปเลยแหมน้องหัวซักไปพุ่นละนำคูบเอาพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิอำลาพระจากพี่น้องไปเลยนะครับเด้อมื้อแลงก็อย่าลืมไปให้กำลังอกกำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยู่ตลาดวิ่งสู้ฟัดอมตะนครตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองชลบุรีเด้อพี่น้องมื้อแลงสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เดินทางไปไสก็ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้เด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อขอบบุญขอบพระคุณหลายๆนะครับเอาอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ
สาวน้อยวัยสิบหกปี แม่อุ๋งอิ๋งเพชร โอ้ยขนลุกไปน้องอบอุ่นไหลครับหนาเวทีครับ เอา ดึงน้องล่มเลยครับเมื่อกี้ครับ